สวัสดีครับ พบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube พาคุณผู้ชมมาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเสียงจากแรงงานของชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่ที่ไทยนะครับ ฝากถึงแรงงานเขมรที่ไม่อยู่กันแล้ว เพราะว่าแรงงานเขมรเดินทางกลับประเทศกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่เมืองไทยนะครับ เขารักผู้นำของเขารักวุ้นเส้น เขาเลยพากันเดินทางกลับไปวุ้นเส้นจะหางานให้เขาทำแรงงานเมียนมาคนนี้ก็ฝากถึงเมียนนะครับ เขาก็บอกว่ามึงคิดว่าไม่มีใครทำหรืองานก่อสร้าง พวกมึงไม่อยู่กูทำเองก็ได้ มึงคิดว่าพวกกูทำไม่ได้เหรอพวกมึงไม่ต้องกลับมาแล้ว
อะคมา มึงคิดว่าพวกมึงไม่อยู่อ่ะไม่มีใครทำเหรอก่อสร้าง พวกมึงไม่อยู่พวกกูก็ทำได้ ดีแล้วพวกมึงกลับบ้านพวกมึงไปเลย เดี๋ยวแรงงานพม่า จะได้เข้ามาทำแทนพวกมึงอ่ะ พวกมึงไม่ทำพวกกูทำเองก็ได้ ไม่ต้องอยู่เลย แทนที่จะสำนึกบุญคุณประเทศเขา แต่เสือกมา ฆ่าฟันลาวีกับเขา ไปเลยเดี๋ยวพวกกูทำเองก่อสร้าง อะคมา มึงคิดว่าพวกมึงไม่อยู่อ่ะไม่มีใครทำเหรอก่อสร้าง พวกมึงไม่อยู่พวกกูก็ทำได้ ดีแล้วพวกมึงกลับบ้านพวกมึงไปเลย เดี๋ยวแรงงานพม่า จะได้เข้ามาทำแทนพวกมึงอ่ะ พวกมึงไม่ทำพวกกูทำเองก็ได้ ไม่ต้องอยู่เลย แทนที่จะสำนึกบุญคุณประเทศเขา แต่เสือกมา ฆ่าฟันลาวีกับเขา ไปเลยเดี๋ยวพวกกูทำเองก่อสร้าง